ผู้หญิงต้องการแค่เงินจากผู้ชาย มันก็คงจะมีแหละคนที่แบบว่าต้องการแค่เงินจากผู้ชาย แต่อยากถามกับพี่ผู้ชายบ้างว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราต้องการอะไรจากผู้หญิงบ้าง เราอยากได้ความรักจากเขาใช่ไหม อยากได้ความใส่ใจ อยากให้เขาทำกับข้าวให้ อยากได้หัวใจ อยากได้ร่างกาย เราอยากได้จิตวิญญาณเขา เราอยากได้พลังงานจากเขา เราอยากได้ความซื่อสัตย์จากเขา อยากให้เขาดูแลแม่ให้เรา อยากให้เขาดูแลบ้านให้เรา มีลูกก็อยากให้ผู้หญิงคนนี้ดูแลลูกให้ สิ่งเหล่านี้เราต้องการจากผู้หญิงของเรา แต่เรา คิดว่าสิ่งเหล่านี้เราควรได้มาฟรีๆจริงๆหรอ สิ่งที่เราควรตอบแทนผู้หญิงก็คือความปลอดภัย เป็น safe zone มีความมั่นคงทางอารมณ์ แล้วก็ให้การดูแลเขา ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ได้รังเกียจคนที่ไม่มีเงินหรอกพี่ แต่ว่าเขาอยากได้คนที่มีความรับผิดชอบ คนที่มีความพยายาม คนที่ไม่หนีปัญหา และคนที่จะพร้อมเติบโตไปด้วยกัน ผู้ชายคนที่ผู้หญิงจะรักได้อะมันไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าพี่ แต่ขอให้เป็นที่พึ่งพาได้ เป็น safe zone ที่ดี แล้วก็เป็นคนที่มีความคู่ควรกับความรักที่ผู้หญิงคนนี้อยากจะมอบให้ แต่อยากฝากถึงผู้ชายที่ที่ผู้ชายที่อาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ แล้วก็คิดแต่ว่าตอนเนี้ยผู้หญิงอะทำไมถึงเอาแต่เงิน พอมาฟังถึงจุดนี้แล้วอะคนที่แสดงออกทางความคิดเห็นแบบเนี้ย คิดดูให้ดีๆนะว่าตอนเนี้ยใครกันแน่ที่กำลังคิดเรื่องเงินมากกว่า ไม่ใช่เราหรอที่ไปแสดงความคิดเห็นว่าเพราะเงินอยากได้เงิน มันแสดงให้เห็นว่าเรามีทัศนคติที่มุมเดียว ไม่เข้าใจโลก แล้วก็ตัดสินผู้หญิงไปก่อน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบตีความว่าผู้หญิงเขาต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่กลับกันให้เราเอาเวลาไปพัฒนาตัวเอง ให้เราเป็นผู้ชายในฝันที่ผู้หญิงใครๆก็รู้สึกโชคดี แล้วก็อยากครอบครองดีกว่าค่ะ ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ได้รังเกียจคนที่ไม่มีเงินหรอกพี่ แต่ว่าเขาอยากได้คนที่มีความรับผิดชอบ ทีนี้ดำจะขอยกตัวอย่างเลยแล้วกันเนาะ เป็นแบบเคสแบบ ให้เห็นภาพมากขึ้น มันจะมีผู้ชายสองคนนะคะพี่ๆ คือ A กับ B สองคนนี้นิสัยเหมือนกันเลย ก็คือเป็นคนที่มีความอบอุ่น เป็นคนที่มีความเข้ากันได้ แล้วก็เป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ตรงกันกับแต้มเลย ดีทุกอย่างเลยสองคนนี้เหมือนกันเลย ไม่รู้จะเลือกใครดี ปรากฏว่าคนที่เป็น A เนี่ยเขามีฐานะทางการเงินที่ดีกว่า ถ้าถามแต้มว่า A ดีกว่าไหม แต้มก็คงตอบได้เลยว่า A ดีกว่าในมุมของเขามีเรื่องของฐานะการเงินที่ดีกว่า แต่ว่ามันเฉพาะมุมนี้มุมเดียวเท่านั้นนะ แต่ทีเนี้ยค่ะพี่ๆ ถ้า A อะค่ะเขาให้ความมั่นคงทางอารมณ์ไม่ได้ ดีทุกอย่างเลย แล้วก็รวยด้วย เปย์เราด้วย แต่ว่าเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่แบบนอกใจ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะโมโหร้ายทำร้ายร่างกายอะสมมุตินะ ทีเนี้ยสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์ พอมันไม่รู้สึกมั่นคงทางอารมณ์แล้ว คนที่เป็น A เนี่ยที่ต่อให้รวยมากแค่ไหนอ่ะก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือกได้ อะในขณะที่ B B เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะนิสัยตอนแรกเหมือน A ทุกอย่างเลย คือมีความอบอุ่น มีความเข้ากันได้เป็น safe zone ที่ดี แต่เขาอ่ะอาจจะไม่ได้แบบมีเงินเท่ากับ A นะ ฐานะทางการเงินเขาอาจจะไม่ได้เท่ากับ A เลย แต่ทีเนี้ยคำถามคือแล้วพี่ B เนี่ย B เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความพยายามไหม มีความพยายามอยากให้ชีวิตของเขาดีขึ้นไหม มีความพยายามอยากที่จะพัฒนาตัวเองไหมอะแล้วถ้าเกิดเขามีความพยายามนะ แล้วเขาแบบ ให้ความรักแต่มากพอ ให้ความมั่นคงทางอารมณ์ได้ด้วย ไม่นอกใจรักเดียวใจเดียว เป็นผู้ชายที่ใจดีแบบที่แต้มชอบ แต้มจะเลือกพี่บีนะ แต้มจะเลือกบีทันทีเลย ต่อให้เขาจะไม่มีเงินเท่ากับ A เพราะว่าอะไร เพราะว่าเงินอะ สำหรับแต้มอะแต้มสามารถหาเองได้ แล้วตอนนี้ถ้า B ไม่มีอะแต้มคิดว่าแต้มสามารถสู้กับ B เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นได้ ถ้า B มีความพยายามมากพอ ทีเนี้ยแต่ถ้า B เขาไม่มีเงิน แต่สิ่งที่เขาไม่มีเลยสิ่งเดียวคือ เขาไม่มีความพยายาม เขาไม่มีความทะเยอทะยาน เขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆไม่มีเป้าหมาย ถ้าเป็นในกรณีนี้แต่ไม่เลือกใครเลย ถ้ามี choice แค่สอง choice ก็คือ A ที่รวยรวยเจ้าชู้นอกใจทำร้ายร่างกาย ไม่เอา B ที่ ก็โอเคนิสัยดี แต่ไม่มีความพยายามในชีวิต ไม่มีความทะเยอทะยาน ไม่พัฒนาตัวเองใช้ชีวิตไปวันๆสรุปแล้วถ้าสองคนนี้แต้มก็คงไม่เลือกใครค่ะพี่ๆแต้มก็คงไม่เลือกใครแล้วขออยู่คนเดียวดีกว่า เอาจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ สุ่มเสี่ยงมากๆ แล้วก็มีหลายคนที่เขาอาจจะไม่เข้าใจพอแต้มพูดแล้วแต้มทำคลิปอ่ะมันก็อาจทำให้พี่แบบตัดสินว่า มันต้องเงินเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆนะพี่ๆมันจะไม่มีผู้หญิงที่ทิ้งผู้ชายที่รวยเลย
ผู้หญิงไม่ได้ความดีจากผู้ชายแต่อยากได้ความมั่นคง ความดีไม่สามารถแลกความรักได้ แล้วก็คนดีทุกคนไม่ได้หมายความว่าจะได้ความรัก เพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วผู้หญิงอะที่เขาเลือกความมั่นคงก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด เป็นสิ่งที่ผู้หญิงมองหา ผู้หญิงแบบแต้มก็มองหาเหมือนกัน แน่นอนว่าให้แต้มเลือกแต้มก็คงอยากได้คนที่มีฐานะ แล้วก็คนที่ใจดีกับแต้มด้วย เป็นเรื่องปกติและสัญชาตญาณของผู้หญิงที่เขาอยากจะเลือกคนที่สามารถดูแลปกป้องและเป็น safe zone ได้ เหมือนกับตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เราเป็นผู้ชาย สิ่งที่เราอยากเลือกก่อนสิ่งแรกก็คือผู้หญิงสวยจริงไหม เราอยากเลือกผู้หญิงสวยเพราะเรารู้สึกว่าเห็นแล้วมันสบายตา รู้สึกสบายใจ มันเป็นสัญชาตญาณของเราอะค่ะ ที่เราจะเลือกคนสวยก่อนเสมอ ผู้หญิงก็เหมือนกัน ผู้หญิงจะเลือกที่ความมั่นคงและความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นมั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงทางฐานะ เพราะฉะนั้นพี่ๆของแตมที่อยู่ตรงเนี้ย เรารู้สึกว่าผู้หญิงอะทำไมถึงชอบเลือกที่ความมั่นคง อย่าไปรู้สึกแบบนั้นเลย ขนาดเราเป็นผู้ชายเรายังเลือกผู้หญิงที่ความสวยเลยจริงไหม เรายังเลือกผู้หญิงที่เสน่ห์เลย เราก็แค่ต้องพัฒนาตัวเองให้มีความมั่นคงไง พอเราพัฒนาตัวเองจะมีความมั่นคงแล้ว วันหนึ่งเราจะไม่ได้มานั่งคิดแบบนี้เลยว่าผู้หญิงเลือกที่ความมั่นคง เพราะว่าพี่มีสิ่งนั้นแล้ว พอพี่มีสิ่งนั้นปั๊บ ในวันนั้นน่ะ มันจะมีผู้หญิงหลายคนมากที่เข้ามาให้พี่เลือก ต้องพัฒนาตัวเองให้ถึงจุดนั้น เราแม่งก็มีดีไม่แพ้ใครอะ แล้วพี่ๆของแตมจะรู้สึกเต็มในตัวเอง สมัยนี้ผู้หญิงหาเงินเก่งนะ แล้วเยอะมากด้วย เหมือนว่าความทะเยอทะยานมากกว่าปะ อย่างที่แตมเคยพูดไปเนาะก่อนหน้านี้ว่า ผู้หญิงเริ่มตระหนักรู้แล้วว่าเราไม่สามารถพึ่งพาผู้ชายได้ เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะมั่นคงในตัวเองได้ก็คือการที่เราหาเงินได้ด้วยตัวเอง เหมือนแตมแตมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่าแตมจะไม่มีทางเอาชีวิตของแตมไปฝากไว้กับผู้ชายแค่คนเดียวแล้วแตมจะไม่ทำอะไรเลย จะไม่มีทางทำแบบนั้น คือถ้าแตมมีแฟนที่เขา support แตมได้ เป็น safe zone ที่ดี อ่า support เรื่องเงินได้ แตมก็ถือว่าเป็นโชคดีของแตมนะ แต่แตมจะไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็หาเงินได้ด้วยตัวเอง เพราะเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตอะพี่ผู้ชายที่เขารักเรา เขา support เราในตอนเนี้ย ในอนาคตถ้าเขาไม่รักเราเกิดอะไรขึ้นล่ะ แตมจะบอกว่าความรักอะมันก็เหมือนอารมณ์อย่างหนึ่ง มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ วันนี้บอกว่ารัก อนาคตอาจจะไม่รัก เคยเห็นไหมบางคนแบบรักกันมาก ตอนแต่งงานนี่คือแบบร้องไห้เลยซาบซึ้งมากได้ผู้หญิงคนนี้มา สุดท้ายแล้วอีกไม่กี่ปีผ่านไปก็ทิ้งผู้หญิงคนนี้ไปไปมีคนอื่น มันเกิดได้หมด ทุกอย่างมันเกิดได้หมดในชีวิตของเรา มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ถ้าเป็น mindset แต้มเนาะพี่ผู้หญิงแต้มก็อยากแนะนำว่า ให้เรายืนด้วยขาด้วยลำแข้งตัวเองให้ได้ ส่วนพี่ผู้ชายก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเองพี่ ต่อให้เรามีเมียแล้วอ่ะ ก็อย่าหยุดที่จะพัฒนา อย่าหยุดที่จะหาเงิน